หล in ังจากการเหตุหัวสวนหย่าแล้วเรียบร้อยท่านลงสายเป็นโบคอยเวลาวางมัน huh ก็ได้ผ้าเห็ดหงำห่อมาสันนอหงำใหม่ก่อนู้องกดกรววานหงำแล้วได้จะม่เหตุไหวดาแรงลูกแรงใจยามเกี่ยวเขาจะม่เหตุหงำคือว่าช่วงนี้ผมได้ใส่เขาพี่น้องใส่เฟืองไ้วั่วก็ได้นอสองในสร้างทิศมหม็นเชียงยื่นพันผ่าจัดไปตั้งเสา ับนำถนำั่วนำเทียงคำไถ่คำยั้งไว้คักแน่ผู้ขาก็เป็นได้แต่มือกองดอกซอยยั้งกับโบได้เนาะเห็ดแห่งไดก็งาม,มืดเนี่ยคนเหตุยังโบเปลนอะไรก็ขอบมุกขอบใจทางจิตมันจะเสีงยงเงืมม 5, ่อนสองน้สายเปิดบ้านสายเห็ดพระธรรมกันบุมีเพินพ่นก็คือสิบุมีห่วงห้ามดอกดอกซีรักกังพายางมุ่งไว้สันติแต่ละปีก็ได้คือเพิ่นต่างคิดต่างใจเห็ดแห่งก็เป็นยุบคุณเออดีไม่แห้งอนกัน